จริงแล้วนะโดยอำนาจของท่าน,นตีว่าการะทรวงแรงงานจะเป็นคนจะเป็นผมหรือเป็นคนเก่าๆแล้วแต่จะไม่มีสิทธิ์ไปรู้เรื่องของการลงทุนในกองทุนการทั้งคมเพราะถือว่ากองทุนแการท่งเทนั้นเป็นกองทุนที่เป็นเงินประกันตนผู้ประกอบผู้ประกันตน,นเขาจะมีบอร์ดบอร์ดการทั้งคมบอร์ดการทั้งคมใหญ่ก็ะจะมีท่านประหลัดกระทรวงเป็นประธานแล้วเราก็มีลูกจ้างฝั่งในจ้างฝั่งลูกจ้างแล้วก็มี เลขาทิการทการตระงคมอยู่ในบอร์ดซึ่งตัวผมเองนั้นหรือจะเป็นนักธีคนไหนก็แล้วแต่ที่เป็นนักธีวาการสราาร่งงานนั้นไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปรับรู้ในการบริหารเงินในกองทุนและพูดว,ว่ากฎหมายมเป็นระเบียบนะครับส่วนที่ผมสอบถามทางนันประหลัดไปประหลัดเองก็ไม่ได้รู้ว่าจะต้องลงทุนอะไรเพราะแค่นั้นก่อไม่เฉยว่าการลงทุนนั้นจะลงทุนในความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายตามระเบียบที่มีอยู่ส่วนผมก็เลยถามกลับไปที่การลงทุน จะมีบอร์ดลงทุนครับบอร์ดลงทุนแล้วก็มีผู้จัดการซึ่งที่เขาจะมาที่ที่กองทุนนังคทมก็จ้างมาเพื่อบริหารกองทุนกองทุนงบมนั้นจะมีรายได้จากการเอาไปลงทุนทุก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 อย่างเลยเนี่ยประมาณปีละประมาณสั้า5เปอร์เซ็นต์กว่ากว่านะฮะส่วนในกองทุนตัวเนี้ยที่ผมถามข้อมูลมาเนี่ยให้ทำบริหารกังคมททาเรื่องมาสอบถามไปที่บอร์ดลงทุนมีการลงทุนตั้งแต่ปี2556 นะครับลงโรงแรมเนี่ยที่ผมยัไม่รู้จักชื่อเลยว่าโรงแรมอะไรเนี่เพื่อจะได้ข่าวจ,จากมัตสึบะน่นแหลข่าวทั้งหมดเลยว่านะลงทุนไปนตั้งแต่ปี2556นะครับแล้วบอร์ดบอร์ดที่ตั้งเนี่ยมีคำถามกันเนี่ยมีถามกันมาเนี่ยว่าบอร์ดตั้งมาไหร่อะไรเงี้ยที่มาจากจากมาตรา14อะไรแล้วแต่บอร์ดตั้งมาปีปลายปี2558นะครับเพราะว่าการลงทุนได้เกิดขึ้นมาก่อนบอร์ดบอร์ดนี้เกิดขึ้นนะครับ โดยที่เราเองก็ไม่ได้ไปดูเพราะการลงทุนเราไปดูไม่ได้นะครับแต่เรารู้อย่างเดียวว่าคนที่เขาจะมารับการบริหารลงทุนเขาจะมีการรับประกันผลตอบแทนแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเกิดกระแสขึ้นมาอย่างนี้ในโลกโซเชียลอะครับแล้วมันทําให้มีกระแสแบนสีท่านว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคือมันมันมันจะกระทบกับเงินที่ลงทุนไปหรือเปล่าอี้เืนการลงทุนภาพรวมของประชาชนทั้งหมดเขาลงทุนภาพภาพใหญ่มาก ส่วนที่ลงทุนความเสี่ยงเข้าลงทุนแค่ไม่เยอะอย่างที่ผมรู้ตัวเลขมาว่าลงทุนประกันทังทงที่ลงทุนไปจากจากการค้นหาข้อมูลนะลงทุนไปประมาณสัก5 0 0้อยกว่า,าล้านแต่วันที่ลงทุนจนถึงวันนี้ได้รับผลตอบแทนกาไรมา200้อกว่าล้านแล้วนะครับเรายอมยอมรับว่าธุรกิจโรงแรมเป็นธุรกิจที่เกิดผลกระทบจากโควิดช่วงนี้ เป็นเรื่องปกติที่โรงแรมทุกโรงแรมในประเทศไทยหรือทั่วโลกมีผลตอบการขาดทุนแน่นอนนะครับอันนี้เราพูดแบบเป็นกลางนะครับแต่บังเอิญเคสของโรงแรมสีพันวาใช่ไหมฮะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือไปไปเป็นประเด็นเรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องการเมืองเป็นประเด็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวของผู้บริหารโรงแรมเขาถูกไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องสิทธิและเสรีภาพของเขานะฮะไม่เกี่ยวกับการลงทุนอ ทีนี <amounts of audio writers> ้ที่ที่จะถามก็คือหมายถึง <Labor> ว <ator il fi> ่าพอการแสดงความเห็นส่วนตัวของของของผู้บริหารเนี่ยครับมันส่งผลต่อธุรกิจเนี่ยต่อต่อต่อแบรนด์ของธุรกิจเนี่ยทีนี้มันจําเป็นไหมว่ากระทรวงรายงานจะต้องสั่งให้ทบทวนเรื่องการลงทุนใหม่อะไรเงี้ยเขาสัมภาษณ์ไปใช่ไหมครับเขาสัมภาษณ์ว่ายังไงบ้างเขาเขาเขาโพสในอินสตาแกรมประมาณยังไงเมื่อวาเรื่องจฟูลดแมนคดีเพราะว่า เราคต่อว่าการที่คนขึ้นวินทีเริ่มมินมิเมนเก้าร่วงสาบันใช่ไหมครับผมก็ว่าคนที่รักสถาบันที่มีแย่ยก็น่าจะเป็นพักเขาเยอะนะนะผมก็ว่าต้องมองมุมกลับนะว่าคนรักสถาบาันทั้งประเทศทั้งชาติก็ต้องไปพักโรงแรมเขาแต่แต่หมถึงว่าไม่ได้มองว่าขั้วไหนสนับสนุนขั้วไหนนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าหมายถึงว่าการแสดงความเห็นของผู้บริหารส่งผลถึงภาพลักษณ์ของของบริษัทที่กระทรวงแรงงานลงทุนอยู่เนี่ยจำเป็นไหมว่าจะต้องสั่งให้ทีมลงทุนเนี่ยเขาไปพิจารณาทบทวนวหรืออะไรอย่างนี้ ในล้หน้าต้ตีบริษัทเไดานะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองถ้าต้องให้ความ็นธรามกับโรงแรมมาด้วยนะครัหนึ่งถ้าเรามีธุรกิจเราก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาได้ใช่ไหมครับเพราะเราอยู่ในประเทศไทยเราก็นึกถึงในสิ่งที่เราเคารพตับถืออยู่ในประเทศไทยที่เราเช่อทุนอยู่ถ้าใครกระทบตาคุณพ่อคุณแม่เราเราก็ต้องโกรธถ,ถูกไหมฮะไม่เรื่องโรถถกรธตีผมกำลังบอกว่าเรื่องนี้ไม่เรื่องโรถถกรธตีในของแต่ละคนผมเองก็ไม่ได้ว่าใครถูหรจะผิด แต่ผมว่าเป็นสิทธิและสิทธิภาพส่วนการลงทุนนั้นความเสี่ยงเราไม่ได้ไปลงทุนทิง้งเป็นหมื่นล้านสองหมื่นล้านเราลงทุนแค่กองทุนคนั้นคงมีตั้งสองล้านล้านลงทุนแค่สามสี่สี่ห้าร้อยล้านแล้วกำไรมาตั้งสองร้อยกว่าล้านแล้วตรงนี้เราเราไม่ได้มาเป็นประเด็ดดนอนีกแล้วนะแต่เราที่ไปสั่งกองทุนไม่ได้ผิดระเบียบนะฮะแต่เรื่องที่ที่คุูประวานใช่ไหมฮะที่ดูข่าวผ่านๆานไปเนี่ยผมก็ต้องชื่นชมนะเอาเขาข้ามูา้ของเขา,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 ขาในสิ่งที่เขาเคิดถูกไหมฮะผมเอง หมือนเราอะครับถ้าลองน้องๆสูงชนใครเพราะว่าพ่อแม่เราเราก็องปวดนะฮะเรื่องปกตินะครับทปกติค่ะการนำเงินกองทุนซึ่งเป็นเงินของประชาชนส่วนใหญ่เข้าไปลงทุนคนเจ้าของเงินเขาควรจะมีสิทธิ์รับรู้ไหมครับว่าเอาเงินเขาไปลงทุนในส่วนใดบ้างคืออย่างนี้ครับพี่คือกองทุนสังคมเนี่ยเขาจะมีการมีเขาจะมีที่ผมถามนะถามทางหลาดกาจะมีทางผู้จัดการ ที่เขาจะมามามาการันตีว่าเขาจะลงทุนได้ปีละเท่าไหร่กประกันต้งคมเนี่ยทัวเฉลี่ยมาทุกปีเนี่ยการลงทุนจะมีกำไรประมาณห้าเปอร์เซ็นต์กำไรมาจากไหนกำไรเอาไปไหนรู้ไหมฮะกำไรก็เอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งประมาณ5้าหมื่นล้านนะครับค่ารักษาพยาบาลของผู้ประกันตนสมมุติว่าน้องๆสื่อมวลชนส่งประกันต้งคมมาพออายุห้าภาได้เงินชรา,าภาพเป็นบำนาญสมมติฮะที่เดือนละ4,000 3,000 4,000เนี่ย สมมติเรามีเงินตอนเราอายุห้าพห้าเรามีเงินสะสมส่งไปแค่แสนบาทสมมตินะแต่ว่าอย่าลืมนะกองทุนปรันภัดูแลเราจนถึงเราเสียชีวิตนะเราอายุยืนประมาณเราใช้2งปีสามปีก็หมดแล้วเงินแสนบาทแต่ถ้าเกิดอยู่ถึง10ปี20ปีเนี่ยน้องๆหรือคนที่ส่งประกันภัก็จะใช้ใช้เงินจากปการะกันภัยจากดอกของผลนี่นะฮะ